มันมีอยู่คืนหนึ่งในปี 1957 ครับ ชาวบ้านเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าตอนกลางคืน แล้วเขาก็เห็นแสงแปลกๆ มันเป็นแสงคล้ายๆกับออโรราไม่มีใครรู้หรอกครับว่านี่คือสัญญาณแรกของความตาย ผ่านไปไม่กี่วันครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านเขาก็เริ่มมีอาการแปลกๆกัน อ่อนเพลีย เหนื่อยล้า เวียนหัว ไข้ขึ้น แล้วก็อ้วกแตกกันทั้งหมู่บ้าน ผ่านไป1สัปดาห์ครับ อยู่ดีๆ ทหารแห่กันมาเต็มหมู่บ้านเลย แล้วก็มาทำลายผักที่ชาวบ้านปลูกไว้ ยิงสัตว์ที่ชาวบ้านเลี้ยงไว้ แล้วก็เผาหมู่บ้านทิ้งทั้งหมู่บ้าน แล้วเขาก็บอกชาวบ้านว่า อ๋อ มันมีโรคชนิดพิเศษกำลังระบาดอยู่นะ ขอให้ชาวบ้านทุกคนอพยพออกจากพื้นที่ ชาวบ้านเขาก็งง ไอ้โรคระบาดอันนี้มันคือสาเหตุของอาการแปลกๆของเขาเหรอ มันมากับน้ำที่พวกเขาดื่ม ทะเลสาบที่พวกเขาเล่น หรือว่ามันมาจากไอ้แสงแปลกๆในคืนนั้น เรื่องทั้งหมดมันเริ่มต้นเมื่อ 12 ปีก่อนหน้านี้ครับ ย้อนไปปี 1945 ครับ อเมริกาทิ้งระเบิดใส่ญี่ปุ่นไป 2 ลูก มนุษยชาติได้รู้ซึ้งถึงความน่ากลัว แล้วก็อำนาจของอาวุธนิวเคลียร์ และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ทุกประเทศแห่กันสร้างไอ้ระเบิดบ้านี้ ประเทศไหนมีระเบิดนี่ครอบครองมากที่สุด ประเทศนั้นก็จะได้เป็นเจ้าโลก ตัดภาพมาที่โซเวียตครับ สตาลิน มึงอีกแล้วเหรอ เขารู้สึกว่าโครงการนิวเคลียร์ของโซเวียตมันล้าหลังกว่าอเมริกา สตาลินรับไม่ได้ ถึงเวลาต้องปฏิรูป ก็อย่างที่หลาย ๆ คลิปที่ผมเคยเล่ามานะครับ พี่แกคนนี้เขาปฏิรูปอะไรบรรลัยทุกที ปฏิรูปการเกษตรคนก็อดตายไปครึ่งประเทศ ปฏิรูปที่ดิน ที่ดินตรงนั้นคนก็หันมากินกันเอง ทีนี้มา เราจะยกระดับไปอีกขั้นเราจะมาปฏิรูปโครงการนิวเคลียร์กัน เขาก็สร้าง nuclear facility ลับสุดยอดขึ้นมาที่จุดเล็กๆ จุดหนึ่งในตอนกลางของประเทศเขา เราจะเรียกไอ้โรงงานผลิตพลูโตเนียมอันเนี้ยว่ามายากแล้วกัน ซึ่งไอ้โรงงานลับสุดยอดเนี่ยใช้เวลาสร้างแค่ 3 ปี ถามว่าทำไมมาเร็วจัง เขาใช้นักโทษจากกูลาครับ หรือว่าค่ายกักกันค่ายแรงงานของโซเวียต เพราะงั้นไม่มีค่าแรงหรือว่า OT ต้องจ่ายครับ เวลาเลิกงานกับสิทธิมนุษยชนก็ไม่มี ใครบ่นก็แค่เอาไปเก็บ นักโทษส่วนใหญ่ในค่ายกูลาของโซเวียตเนี่ยก็เป็นพวกอาชญากร นักการเมืองเชลยสงคราม ประชาชนธรรมดา หรือใครก็ตามที่ขัดแข้งขัดขารัฐบาลโซเวียต หรือไม่ก็สตาลิน และด้วยความที่อันเนี้ยมันเป็นโครงการนิวเคลียร์ลับสุดยอด ที่เขาจะต้องรีบทำแข่งกับอเมริกาให้เร็วที่สุด เพราะงั้นพวกเรื่องความปลอดภัยมาตรการ safety อะไรในโรงงานเนี่ยช่างแม่งครับตัดทิ้งให้หมดพอโรงงานนิวเคลียร์ลับสุดยอดของเขาเสร็จครับเขาก็ต้องสร้างเมืองลับๆขึ้นมาอีกเมืองหนึ่งเป็นเมืองสำหรับครอบครัวของพวกนักวิจัย แล้วก็คนที่มาทำงานในโรงงานนี้เนี่ยแหละ เราจะเรียกเมืองเนี้ยว่า City 40 มันคือเมืองธรรมดาธรรมดาเมืองหนึ่งเหมือนเมืองทั่วไปนั่นแหละ มีสนามเด็กเล่นให้คนมาวิ่งจ็อกกิ้ง มีโรงเรียนให้เด็กไปเรียน มีโรงพยาบาลสำหรับคนป่วย มี facility ทุกอย่างพร้อมหมด แต่ว่าด้วยความที่อันนี้มันเป็นเมืองลับครับ เมืองนี้มันจะไม่มีปรากฏอยู่บนแผนที่ครับ และใครก็ตามที่เข้ามาในเมืองนี้แล้ว คุณออกไม่ได้ จะไม่มีการเขียนจดหมายหรือว่าติดต่อกับโลกภายนอกโดยเด็ดขาด รอบๆเมืองอันนี้จะมีรั้วลวดหนามล้อมเมืองไว้หมดเลย มีกองทัพกว่า 10,000 คนคอยรักษาความปลอดภัย ตัวตนของประชาชนทุกคนในเมืองนี้จะถูกลบครับ เขาจะกลายเป็นบุคคลที่ตายไปแล้ว หรือไม่ก็เป็นบุคคลสูญหายสำหรับโลกภายนอก คำถามคือแล้วใครมันจะอยากกลายเป็นบุคคลสูญหาย แล้วก็มาอยู่ในเมืองลับๆที่มันเข้าแล้วก็ออกไม่ได้ ที่อยู่ที่ไหนก็ไม่รู้กลางป่ากลางเขาอีก ก็เอาจริงๆ ก็ไม่มีใครอยากมาหรอกครับ ก็ถ้ารัฐบาลโซเวียตเชิญเขามาแล้ว แล้วเขาไม่ไปนะครับ เขาก็จะได้ตั๋วเที่ยวเดียวไปอยู่กูลากแทน โอเคครับ ตอนนี้โรงงานพร้อมแล้ว คนงานก็พร้อมแล้ว จุดเริ่มต้นของโครงการนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตก็เริ่มต้นขึ้นที่นี่ ทีนี้มันติดอยู่อย่างหนึ่งครับ มันจะต้องมีแต่เสมอนะ ความรู้เรื่องนิวเคลียร์ของสหภาพโซเวียตเนี่ยมันเป็นความรู้แบบครึ่งๆกลางๆครับเขาไม่ได้ทำวิจัยหรือว่าสร้างมันขึ้นมาจากศูนย์ เขาไปขโมยมาจากอเมริกา สายลับของเขาใน CIA ใน Manhattan Project ในรัฐบาลเนี่ยก็ขโมยข้อมูลแล้วก็การวิจัยพวกนี้ส่งกลับมาให้โซเวียต เพราะงั้นก็เหมือนเวลาเราลอกการบ้านคณิตเพื่อนนะครับ เราได้คำตอบมาก็จริง แต่เราไม่รู้ว่าทำไมโจทย์อันนี้ถึงใช้วิธีคิดแบบนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับสหภาพโซเวียตเขาสร้างระเบิดนิวเคลียร์ได้ก็จริง แต่เขาไม่เข้าใจเบื้องหลัง หรือว่าวิธีการรับมือกับความอันตรายของมัน เพราะงั้นในเวลาทำงานครับ พวกนักวิจัยพวกคนงานในโรงงานเนี่ยเขาก็จะหยิบจับพลูโตเนียมกันด้วยมือเปล่า ไม่มีมาตรการหรือว่าไม่มีชุด safety อะไรใดๆทั้งสิ้น น้ำที่ถูกเอามาหล่อเย็นเตาปฏิกรณ์เนี่ยก็จะกลายเป็นน้ำกัมมันตรังสี แล้วก็ปล่อยลงแม่น้ำปล่อยลงทะเลสาบแบบไม่มีตัวกรองอะไรใด ๆ ทั้งสิ้น แล้วไอ้ทะเลสาบกับแม่น้ำที่ว่าก็เป็นทะเลสาบกับแม่น้ำที่ชาวบ้านแถวนั้นเขาใช้ดื่มกินกันนั่นแหละ แต่ว่าปัญหาสำคัญที่สุดของมายาครับ คือเขาไม่รู้ว่าจะจัดการยังไงกับ nuclear waste หรือว่ากากกัมมันตรังสีนิวเคลียร์ดี ช่วงแรกๆเขาก็เอาไอ้กากนิวเคลียร์พวกนี้เอาไปใส่แทงคอนกรีตแล้วก็ฝังดินไว้ แต่ว่าพอโซเวียตสามารถสร้างระเบิดนิวเคลียร์ลูกแรกได้สำเร็จปุ๊บ สตาลินพี่แกเกิดคึกอยากจะครองโลกขึ้นมาครับ พี่แกก็เลยสั่งปั๊มนิวเคลียร์รัวๆเลย ไอโรงงานผลิตพลูโตเนียมอันนี้ก็ต้องผลิตพลูโตเนียมแบบรัวๆเหมือนกัน เพราะฉะนั้นพวก nuclear waste เนี่ยมันก็จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ และแทงใต้ดินมันก็ไม่พอที่จะเก็บแหละ มันก็เลยเกิดเป็นคำถามครับ ว่าจะเอาไอ้กากพวกนี้เนี่ยไปทิ้งที่ไหนดี เจ้าหน้าที่ที่โรงงานเขาก็เอาแผนที่มากางกันครับ แล้วเขาก็เห็นอ้อนี่ไง ไอ้จุดฟ้าๆเส้นฟ้าๆบนแผนที่รอบๆแถวนี้ไง มีเยอะแยะเลย กากนิวเคลียร์พวกนี้ก็เลยถูกเอาไปทิ้งทะเลสาบแล้วก็ทิ้งแม่น้ำแถวนั้น หนึ่งในทะเลสาบที่ว่าครับ มันคือทะเลสาบที่ชื่อว่าคาราเช นี่คือที่ทิ้งทุกสรรพสิ่งครับ อภิมหามหากาก ไม่ว่าจะเป็นของเหลวของแข็งหรืออะไรก็ตามแต่จะถูกเอามาทิ้งไว้ใต้ทะเลสาบอันนี้ นี่เลยเป็นเหตุผลให้ทะเลสาบคาราเช่เนี่ยเป็นทะเลสาบที่มีมลพิษมากที่สุดในโลก ว่ากันว่าเดินเล่นอยู่รอบๆทะเลสาบอันนี้ 1 ชั่วโมง คุณก็ตายได้ครับ ทีนี้พอเขาได้ที่ทิ้ง nuclear waste อันใหม่เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็ลืมอันเก่าครับ ไอ้กากนิวเคลียร์ที่ถูกฝังไว้ในแท้งคอนกรีตใต้ดินตอนแรกก็ถูกลืมไป ด้วยความที่มันเป็นกากนิวเคลียร์ไง มันเป็นกัมมันตรังสี มันก็คายกัมมันตรังสีคายความร้อนออกมาเรื่อยๆ และยิ่งความร้อนมันเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ แรงดันมันก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น วันที่ 29 กันยาปี 1957 ครับไอ้ระบบ cooling ห่วยๆของไอ้แท้งกัมมันตรังสีใต้ดินที่ถูกลืมอันเนี้ย มันเกิดเสียขึ้นมา และด้วยความที่แท้งนี้มันถูกลืมไปแล้วไงก็ไม่มีใครสนใจไม่มีใครรับรู้ว่า cooling มันเสียพอระบบหล่อเย็นมันเสียปุ๊บอุณหภูมิในแท้งมันก็สูงขึ้นเรื่อยๆยิ่งอุณหภูมิสูงขึ้นแรงดันก็ยิ่งเพิ่มขึ้นและสุดท้ายมันก็ตูมมันเกิดเป็นระเบิดที่มีความรุนแรงเทียบเท่า TNT 100 ตันกากกัมมันตรังสี 80 กว่าตันครับถูกดีดขึ้นไปบนชั้นบรรยากาศปนเปื้อนไปในอากาศกระจายลงไปในแหล่งน้ำก่อตัวเป็นเมฆกัมมันตรังสีแล้วก็กลายเป็นแสงแปลกๆที่ชาวบ้านเขาเห็นกันในคืนวันนั้นเหตุการณ์นี้ได้ชื่อว่า Kysthym Disaster ครับนี่เป็นอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์ที่รุนแรงเป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากเชอร์โนบิลแล้วก็ฟุกุชิมะแต่ว่าเหตุผลที่เราไม่ค่อยคุ้นชื่อมันเนี่ยก็เพราะว่า มันเป็นความลับไงด้วยความที่มายักเนี่ยเป็นโครงการนิวเคลียร์ลับสุดยอดของสหภาพโซเวียตเขาจะประกาศให้ชาวโลกรู้ก็ไม่ได้ว่าโครงการนิวเคลียร์ของเรามันระเบิดเพราะงั้นก็เลยไม่มีการประกาศครับว่ากัมมันตรังสีกำลังฟุ้งไปทั่วบริเวณแถวนั้นแล้วคนแถวนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่รีบอพยพคุณจะตายกันหมดรัฐบาลโซเวียตเลือกจะปิดข่าวครับแล้วชาวบ้านแถวนั้นก็ใช้ชีวิตกันไปตามปกติโดยที่ไม่ได้รับรู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากการระเบิดครับรัฐบาลโซเวียตเขาก็ส่งคนเข้าไปเก็บกวาดครับพวกสารอันตรายพวกวัตถุปนเปื้อนแล้วใครล่ะที่ถูกส่งเข้าไปก็นักโทษกูลากนั่นแหละครับรัฐบาลโซเวียตเนี่ยเขาอ้างว่านักโทษที่เข้าไปทำงานเก็บกวาดงานนี้เนี่ยจะได้รับการปล่อยตัวแล้วก็ได้เป็นอิสระในที่สุดซึ่งจริงๆเขาก็รู้อยู่แล้วแหละว่าคนส่วนใหญ่ก็จะโดนกัมมันตรังสีแล้วก็ตายกันก่อนก่อนจะได้รับการปล่อยตัวด้วยซ้ำผ่านไป1อาทิตย์ครับนับตั้งแต่มายักระเบิดชาวบ้านแถวนั้นครับเขาเริ่มมีอาการป่วยจากกัมมันตรังสีกันละกองทัพก็มาที่หมู่บ้านครับแล้วก็สั่งอพยพทุกคนแต่ด้วยความที่อันนี้มันเป็นโครงการนิวเคลียร์ลับสุดยอดของประเทศเขาจะอพยพทีเดียวหมดทุกหมู่บ้านแถวนั้นก็ไม่ได้นะถ้าเกิดคนสงสัยขึ้นมาเดี๋ยวความลับของประเทศชาติเกิดแตกขึ้นมาประเทศชาติเขินไม่ได้ครับแต่สุขภาพของประชาชนรอได้ครับรัฐบาลโซเวียตเขาก็ค่อยๆอพยพชาวบ้านออกจากพื้นที่กัมมันตรังสีอย่างช้าๆครับถามว่าช้าแค่ไหนก็กว่าจะอพยพทุกคนออกจากเขตกัมมันตรังสีได้หมดใช้เวลาทั้งหมด 11 ปีครับกว่าจะอพยพกันเสร็จคนก็โดนกัมมันตรังสีกันไปหลายแสนคนละจำทะเลสาบคาราเช่ได้ไหมครับทะเลสาบที่เขาเอาทุกอย่างไปดำไว้ในนั้นน่ะผ่านไป10ปีครับปี 1967 ภัยแล้งมันเข้าครับน้ำมันก็ค่อยๆแห้งแห้งแห้งไปเรื่อยๆพอดินที่มันปนเปื้อนกัมมันตรังสีเจอแดดร้อนๆเข้าไปเนี่ยมันก็แห้งครับแล้วมันก็กลายเป็นฝุ่นกัมมันตรังสีที่ลมพัดไปที่ไหนก็จะนำพาหายนะไปที่นั่นแต่ก็ยังถือว่าโชคดีครับเพราะว่าช่วงนั้นลมไม่ค่อยมีครับช่วงนั้น พายุเข้าครับกัมมันตรังสีจากไอ้ทะเลสาบอันเนี้ยกระจายไปทั่วอีกแล้ว แล้วคนก็โดนกัมมันตรังสีกันไปอีกเป็นแสน รัฐบาลโซเวียตเขาก็เลยแก้ปัญหากันด้วยการเอาคอนกรีตมาถมไอ้ทะเลสาบนี่ทิ้งไปเลย หลังจากโซเวียตล่มสลายครับ ความลับทั้งหลายทั้งปวงที่ถูกเก็บไว้ ก็ถูกปล่อยออกมาครับ ให้ชาวโลกได้รับรู้ ว่ากันว่า CIA เขารู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ ไอ้โรงงานนิวเคลียร์ลับสุดยอดเมืองลับสุดยอดหรือ City 40 ของโซเวียตเนี่ยถูกเครื่องบินสอดแนมของอเมริกาถ่ายได้ตั้งแต่ตอนเพิ่งเริ่มสร้าง เพราะงั้น CIA เขารู้เรื่องตั้งแต่แรกแล้วครับ รู้ยันตอนที่มันระเบิด แล้วทำไมเขาถึงไม่แฉล่ะ เขาใช้เหตุการณ์นี้ในการทำลายภาพลักษณ์ของโซเวียตก็ได้ แต่เขาไม่ทำครับ เพราะเขากลัวว่าภาพลักษณ์ของอาวุธนิวเคลียร์หรือว่าโรงงานนิวเคลียร์เนี่ยมันจะเสียหายครับ แล้วคนอเมริกันก็จะหวาดกลัวแล้วก็ต่อต้านโครงการนิวเคลียร์ในประเทศตัวเอง ก็นั่นแหละครับ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมเวลาเราพูดถึงอุบัติเหตุทางนิวเคลียร์เนี่ยเราจะนึกถึงเชอร์โนบิล เราจะนึกถึงฟุกุชิมะไดอิจิ แต่ว่าเราจะไม่คุ้นหูกับคำว่ามายักหรือว่า Kysthym Disaster ครับ